เเป็นหลักอยู่ซ้ายมือเลยไหมซะหน่อยเป็นรามิทาซอยเจ็ด้างหน้าครับก็จะเป็นโครงการเนวร์นาแอดเวร์สที่ตั้งของ The Group. ดีไอคอนกรุ๊ปสำนักงานใหญ่ครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้เจอบอสพอลของเราคนนี้ผมอยากคุยบเจาะลึกมานานแล้วเพราะว่าทํายังไงนะครับเปิดมาไม่กี่ปีเนี่ยโอ้โหยอดเขาพุ่งกระฉูดมากเดี๋ยวกกเดี๋ยวต้องไปเจาะลึกกันเดี๋ยวรอสักครู่ครเดี๋ยวไปเจอไปคุยกันที่นู่นดีก,กว่า นะครับโอ้ถึงแล้วเดีย icon group ปอนี่ซูเปอร์คาร์เทียบเลยอ่ะยน่าจะเป็นรถคุณพอลหมดแล้วแน่เลยนะฮะเดี๋ยวเราเราเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่มีตามมาตรการ์นิดหนึ่งมาแล้วคุณพอลโอ้โห หน้าใสมาเลยคุณพ่อขอบคุณมากเลยครับให้เกียรติวันนี้วันนี้เราเกียรติมากเลยพี่โดมาพี่ออฟฟิศแต่ว่ามีออฟฟิศนี่รู้สึกเหมือนใหม่ๆสดๆดเลยใช่ไหมฮะเนี่ยจริงๆเสร็จมาประมาณปีเดียวเองครับปีเดียวเองใช่ไหมฮะสวยมากเลยอะกริปไปหมดเลยนี่มีกี่ชั้นครับคุณพ่อทั้งหมดมีห้าชั้นห้าชั้นเนาะลงทุนเท่าไหร่อะก็ หนึ่งร้อยกับห้ล้านครับอะไรกันเนี้ยยังไม่ทันอะไรเลยร้อล้านแล้วเพราะอะไรเราถึงทุ่มทุนถึงใส่ดีเทลไปให้มันโอ้โหอลังแบบเนี้ยคือผมเชื่อว่าเรื่องความรู้ว่ามันสําคัญเราก็เลยทําเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนสอนทรษิีออนไลน์ให้ตัวแทนเขาได้มาเรียนก็เลยลงทุนตรงนี้ยเยอะๆลงทุนในเรื่องความรู้เยอะๆผมชอบตรงเนี้ยทวายบางางคนเนีจะคิดว่า เฮ้ยออฟฟิศไม่ต้องทําดีมากไม่ใช่บ้านตัวเองบ้านเราค่อยใช้ของดีๆเราอยู่เองแต่ออฟฟิศเนี่ยคุณนู้นคุณนี้มาเดี๋ยวก็เสียหายแต่นี้ไม่ใช่เลยกลับด้านคิดเลยอันนี้เรามองว่าเราต้องให้ของดีๆกับเขาสิให้พื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มาแล้วถึงเหมือนกับบ้านจริงๆมาแล้วอบอุ่นที่แอบเหลือไปเห็นนะคุณพอเป็นนักกีฬาด้วยนะครับไม่ใช่ไหมรวยเพียบเลยอันนี้เป็นพวกเหรียญรางวัลครับเราส่งกรูต้าครับไปประกวดในงานระดับโลกที่ โซลอินเตอร์เนชั่นแนลอินเวนชั่นนะครับแล้วก็ได้ชนะรางวัลมาก็เลยได้เหรียญรางวัลอันนี้แบบภูมิใจมากตัวบูมกูต้าที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะต้องเลยเจ๋งอะจริงว่าไปคว้ารางวัลระดับโลกมาได้เจ๋งเจ๋งเจ๋งและอันนี้แหละครับอันนี้อันนี้เป็นรางวัลของบริษัทครับเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลในการบริหารดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็เลยได้ไทยสมาร์ทอเวลด่ เต็มเลยโอโหน่าภูมิใจเลยยินอ<พ>อทอลเปิดธารวิกิตเปิดมากี่ปีแล้วนะครับรุ่นสายนี้2ปีนะครับ2ปีแล้วถ้วยเยอะขนาดนี้นี่เดินสายล่ารางวัลเลยป่ะครับเน <c oughs> ี่ยถ้วยถ้วยเยอะมากเลยอ่ะพอตั้งใจทํามันก็เป็นผลลัพธ์แบบนี้อืดีใจด้วยทั้งเลยครับขอบคุณงั้นผมอยากให้พาชมเรื่องจากห้องเรียนแรกดีไหมครับพี่โดได้เลยครับถ่ายงั้นอยู่ด้านนู้นเลยด้านนู้นนะครับห้องเรียนโอเค อันนี้ก็เป็นห้องเรียนห้องแรกเขาเรียกว่าอนุบาลออนไลน์อนุบาลออนไลน์จากคนที่แบบศูนย์ก็มาจับมือทําเริ่มต้นจากห้องนี้ก่อนเริ่มต้นจากสมัคร Facebook กันเลยล่ะใช่สอนไเลยไม่ว่าเป็น Facebook Instagram ไ i น t ทิ k เกอทุกวันนี้ก็ต้องทิกเกอต้องมาทำนี่เคุณยังไคือไม่ต้องกลัวถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่ได้มีเบสิกอะไรเลยเนี่ยที่นี่พร้อมแบบตั้งไข่ให้ดีเลยครับอันนี้ห้องแรกอนุบาลออนไลน์ ของค,ค,คอนเทนต์ที่ขึ้นจอนี้อยู่น่าภูมิใจนะฮะนี่ไงยืนยันเลยว่าเป็นบอสนะฮะที่สักเซสจนเนี่ยได้รถ สุดประค่าเลยก็เอาไว้จริงๆเอาไว้แจ้งข่าวสารโปรโมชั่นแล้วก็พวกข้อมูลผิดพลา์อะไรอย่างนี้ครับอ่าเราก็จะเอามาขึ้นประกาศไว้ตรงนี้เดี๋ยวเชิญด้านนี้ต่อเลยครับพี่โดมครับผมห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้เรียนรู้เรื่องโปรดักต์ครับพี่โดมก็จะมีทีมด็อกเตอร์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่ให้ความรู้เราเลยตรงเลยก็จะสอนอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงได้ไหมครับได้เลยครับเชิญครับคืออันนี้คือคุณจะเริ่มมาเป็นทีมขายละ ใช่ครับก็ต้องรู้จริงเรื่องผลิตภัณฑ์อสาคัญมากจริงๆในห้องนี้เมนหลักๆเลยเนี่ยคุณหมอก็จะสอนให้ทุกคนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ด้วยคือต้องกินจริงใช้จริงจนเกิดผลจริงแล้วเวลาเราถ่ายทอดลูกค้าเนี่ยมันจะออกมาจากอินเนอร์จากที่เราได้ใช้จริงคือเขาเรียกว่าสอนถึงแก่นน่ะดีมากอ่ะลุยกันต่อครับคุณพมอรับนี้คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นโปรดักต์ดิสเอนต์ที่เราตั้งเอาไวุ้ตาผมนี่เลยครับ พระเอกของเราบูมกุตาช็อตก็บอกฝากด้วยนะครับอันนี้เพิ่งได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ไปนะครับครับนี่ฮะสินค้าที่ได้รางวัลเมื่อสักครู่นี้ที่คุยผมมีรางวัลแล้วก็เราก็ภูมิใจนะครับอัธจันทร์อะไรเอ่ยอันนี้เป็นโคเวิร์กิ้งสเปซที่เอาไว้ให้เขานั่งทํางานกันได้ครบทุกฟักงชันนี้เลยผมเห็นมีกล่องยาระบบมด้วยได้เลยครับคุณพอ นี่เลยบูมนะฮะกูต้าผมพรีเซนเตอร์คนแรกเลยโปรดักพึ่งเปิดไป2เดือนขายไปแล้ว2 0 0้ล้านแล้วครับสองร้อยขายอะไรขายยังไงเนี่ยภูมิใจมากแล้วก็มีกิจวัตการันตีด้วยนะครกับโปรดักอันนี้นะครับผมจริงจริงห้องนี้ก็เป็นเหมือนกับห้องที่อเนกประสงค์หน่อยเข้ามาก็สามารถจะมาสอนกันกลุ่มย่อยๆได้ก็จะมีเนี่ยพวกอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเตรียมไว้ให้เลยแล้วก็ที่นี่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยปล่อยสัญญาณไ WiFi ทั้งตึก อยู่ตรงไหนก็เรียกว่ามีไฮสปีดอินเทอร์เน็ตใช้รออินได้ปีโอ้สุดย โอ้โหนี่มันสีของบลูกูต้าเลยป่ะครับเนี่ยสีชมพูมพผมว่ามุมนี้เอาจริงๆเหมือนพวกคาเฟ่แบบตามหองรออะไรอย่างนงี้เลยอะหลายคนพูดเหมือนพี่โดรอผมเชื่อ<ช>แล้วว่าทำไม150บล้านห้องนี้ห้องอะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นห้องที่เขาทำ a c e b o o k ไลฟ์เป็นอยู่อะครับห้องนี้ก็จะเอาไว้สำหรับไลฟ์แบบนี้ครับใครมาไลฟ์มาแล้วก็สามารถใช้ได้คนขายสวยมากเลยนะครับเนี่ยสวัสดีครับพี่ขายบูมอยู่เหรอครับเนี่ยบลูกูต้าด้วยขายดี ไหมจ๊ะยอถล่มเลยนะครับสุดยอดมากผมชอบแม่ค้าผมมากขยันครับไลฟ์ตลอดมากเลยคนนี้เดเซนชั้นท้างบนเลยครับเซนสครับสวยงามมากขึ้นมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งเนี่ยผมเห็นรูปบอยก่อนครับตลอดเลยเป็นพซนเตอร์ใช่ครับเป็นพเซนเตอร์ของตัวซิปเวโปรตีนส่วนพิซนเตอร์ที่เราได้มาจากเกาหลีคนหนึ่งก็เนี่ยครับท่านนี้เลยแล้ว โอ้โหนี่เป็นเกาหลีเหนือด้วยะครับไม่ใช่ร้อเล่นเห่เล่นตัวเองใช่ละรูปสวยมากโอ้โหใส่กริบเลยฮะก็นี่กินทุกวันเลยตั้งแต่มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยดูผิวดูผิวแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งที่ผมอยากให้พี่โดมดูเพราะว่าบุคคลท่านนี้เป็นบุคคลสําคัญผมเดาไว้ต้องเป็นคุณแม่คุณพ่อแหละเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของที่นี่เลยรูปท่านก็จะอยู่ทางด้านนี้เอางี้เลย สดสดละล้อเลยฮะเพิ่งมาแปะเลยฮะสดสดละล้อเลยหลังจากถ่ายแบบพี่โดมอุ้ยจริงด้วยละร้อนเลยยังร้อนอยู่เลยเป็นเกียรติมากครับคุณพ่อเป็นเกลียดมากเซ็นไว้หน่อยได้ไหมถ้าเป็นเทียนหรือผมจะเปลี่ยนตัวแทนมาจะได้เห็นเฮ้ยลายเซนพี่โดมขอปากกาจากพีได้ได้เลยครับรูปก็สดสดละล้อเซ็นก็เซ็นสดสดกันเลยนะฮะแม่งานกันเลยขออนุญาตนะครับว้าวสุดยอด ถ้าเกิดเจอโดมที่ไหนทักได้เลยถือว่าเราเป็นแฟมิลีเดียวันแล้วนี่เป็นอารน่ารักมากๆของพีเนเตอร์ของเราคนนี้นี่จริงๆก็ไม่ได้อวยเหมือนกันถือว่าเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสําเร็จเพราะมาจากความตั้งใจขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับแสงแฟ แป๊บๆอยู่นี้ทำอะไรกันครับเนี่ยอันนี้สตูดิโอครับพี่กำลังถ่ายงานกันอยู่นะครับนี่มีป้ายด้วยก็จะเป็นกล้องผลิตสื่อนะครับเอาไว้ใช้การขายของออนไลน์โอ้นี่คืออุปกรณ์ต่างๆคืออยู่ที่นี่เลยเป็นของเราอินเฮ้าส์เลยใช่ไหมอินเฮ้าส์เลยครับทำทุกอย่างที่นี่พี่ดมเซนเข้าไปดูด้านในได้เลยครับขอบคุณมากครับที่ถูกใจที่สุดนี่ก็คือกล้องในการใช้ถ่ายคอนเทนต์ภาพนิ่งของที่นี่เท่ารับเนี่ยคือต้องบอกว่าเลนส์นี้นะฮะเฉพาะตัว เนี่ยก็เป็นล้านแหละแล้วรวมที่อยู่ข้างหน้าทั้งหมดนี่บอกเลยซื้อรถแบบแพงๆได้เลยลหละสวัสดีครับกำลังถ่ายกูต้ากันอยู่ไ,ได้เลยครับมาเลยครับโอเคสิส่งที่เห็นเนี่ยก็อย่างที่พูดมาแล้วก็ซ้ำอีกหลายๆรอบก็คือครับลงรายละเอียดทุกอย่างจริงๆน่ามาอยู่มากบ้านหลังนี้ไอคอนเฮาไอคอนเฮา ครับถัดไปอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวก่อนที่จะเข้าไปในสตูดิโอคือเรียกว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ทุกคนเป็นสตาร์ได้เป็นดาวได้จริงๆมีทีมที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงชื่อว่า i b a ก็คือย่อมาจากคำว่า i อคอน e a u t y Expert ก็คือดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมทำให้ตัวแทนเราเนี่ยต้องอยูดีก่อนใช่สุดยอดมากเลยโอเคก็ครบเลยนะฮะที่จะออกมาเป็นเธาเรียกอะไรนะบิวตี้ไอคอนแน่ วนอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนที่เป็นขั้นกลางไปถึงขั้นแอดวานซ์แล้วจุได้ทั้งหมดประมาณ200คนอืคนเป็นห้องอบรมสัมมนาเลยนะใช่ครับอันนี้เรียนกันแบบเป็นอุตสาหกรรมก็เป็นเทคนิคขั้นสูงเลยในทุกๆดิจิตอลมาเก็ตติ้งที่ต้องเลยเดินออกจากห้องนี้ไปนี่เรียกว่าเป็นเซียนธุรกิจออนไลน์ทำได้แล้ว ทำได้แลนนี่ถ้ามีโอกาสผมอยากจะลองมานั่งฟังด้วยได้ไหมเป็นเกียรติเลยครับพี่ยินดีดีจังเลยคระบครบจริงๆเลยครับจบชั้นนี้เนี่ยนี่คือชั้นที่3แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่4ต่อแต่ว่าขึ้นชั้น4เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ลิฟต์ดีกว่าเชิญครับขอบคุณครับโอ้สวยงามอีกแล้วชั้นนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่คอยผลิตสื่อในออนไลน์แล้วก็ส่งให้กับตัวแทนแล้วก็จะมีกราฟิกดีไซเนอร์มีโปรแกรมเมอร์นะครับมีวิดีโออีดิเตอร์เนี่ยก็จะอยู่โซนนี้ทั้งหมด ส่วนท่านนี้ก็เป็น GM ของเราครับคุณปีเต้สดีครับคุณปีเต้อ้โหหน้าตาหล่อเหลากันหมดเลยนะครับบริษัทนี้นะครับตอนนี้เราขะสตาร์ทเขาจะเริ่มทำงานกันตรงนี้นะครับที่เนี่ยของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเราเป็นโรงเรียนสอนผู้พิทออนไลน์ครับนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือระบบไอทีเราต้องพร้อมนะครับเข้าใจเราก็จะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่แบบว่าคือไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนของตึกเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยระดับแพลตฟอร์มตรงนี้จะเป็นส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นไทยทานนะครับจะรองรับระบบทุกอย่าง เราก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วเราก็มีเซิร์ฟเวอร์ที่เช่าอยู่อินเทอร์เน็ตดาต้าเซ็นเตอร์เซิร์ฟเวอร์ชุดใหญ่เช่าชุดใหญ่อีกคุณพอลคุณปีเตอร์ครับแล้วนี่ห้องอะไรครับเนี่ยเห็นส่งเสียงกันอันนี้เป็นห้องประชุมฮะคงกำลังประชุมกันอยู่พี่โอมลองไปแอบดูก็ได้นะฮะส่งเสียงกันวิดไว้สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวได้ ให้คุณพอนำดีกว่าครับผมมากควรมากครับพี่เดมไม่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 ควนใช่ไหมครับอันนี้เป็นห้องประชุมผู้บริหารนะครับอ๋อครับผมปกติผมก็จะนั่งนำการประชุมอยู่ตรงเนี้ยวันนี้ก็ให้พี่เดมนั่งแทนดีกว่าเรีอนเชิญเลยครับเรีอนเลยครับนั่งด้วยกันไหมครับเรีอนเลยครับเลือพี่เดมครับขออนุญาตนะครับครับผมกำลังประชุมโปรดักต์ของเรากันอยู่เลยใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับขายดีไหมครับเห็นยังไบอกตั้งแต่พี่โดมมาเป็นพินเตอร์ยอดขายขึ้นอีกเยอะเลยนะของก็ขายดีอยู่แล้วเน่ะจริงจริงมีส่วนเยอะครับต้องประกอบกันของดีต้องบวกพิเตอร์ระดับประเทศด้วยอ๋อกอดีพี่พี่บอสทุกคนเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนําตัวนะครับฝา่เนื้อฝักงตัวด้วยนะครับเป็นเกียรติครับแล้วก็จะทําตรงนี้ให้ดีที่สุดในฐานะพรีเซนเตอร์มีอะไรแนะนากันก็ลุยไปด้วยกันเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเหมาะสมผู้ควรมากอันนี้ก็เป็นฟิตเนสครับพี่ดครับเขาปรุงจอเลยนะครับ ก็อยากให้เขาได้ขึ้นมาออกกำลังกายด้วยเพราะว่าอยากให้เขามีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ต้องมีด้วยกัน3ประการอันแรกเลยก็คือพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารในครบหมู่อันที่3ามว่าออกกําลังกายแต่ผมว่ายุคนี้จริงอาจจะต้องมีเรื่องของอาหารเสริมด้วยนะสำคัญใช่เพราะว่าเราทํางานไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะตื่นเช้ามาทํางานอย่างเดียวอ่ะพักผ่อนกันละเดี๋ยวนี้การเดินทางการนอนพักผ่อนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาหารเสริมสาคัญสําคัญเห็นี้เวลาห้ามูกูต้าเนี่ยล่ะ ครบครบแต่ถ้าจะเอาให้ครบเลยต้องเพิ่มเข้าไปต้องมีเงินด้วยไม่ใช่ไรนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวไม่มีอารมณ์มาออกกำลังกายไม่มีเงินนอนไม่หลับแล้วก็จะนอนไม่หลับเครียดเครียดแล้วก็อาหารดีๆมันก็ต้องใช้เงินซื้อเนาะจริงคนบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้บางคนบอกเงินซื้อเวลาไม่ได้ ซื้อได้นะจริงๆอย่างเงี้ยบางทีเราเดินทางเราไปเครื่องบินอย่างเงี้ยอ่าเร็วไปเยอะเลยซื้อเวลาไปชั่วโมงเดียวก็เอาเวลาไปทาอะไรอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็เป็นตัวแปรที่สําคัญคใช่โดยเฉพาะในยุคนี้ที่คุณพ่อพูดนี่คือหมายถึงว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันก็สร้างความมั่งคั่งให้กับให้กับเรานะก็ถือถือเป็นธุรกิจทาเงินเลยฮะในโลกยุคนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งต่อได้ครับเป็นห้องอะไรครับคุณหมอเป็นห้องทํางานพอแล้วครับออจริงว่าผมอยากเห็นอันนี้ก็เป็นห้องทํางานพ่อครับพี่โดครับผมสายตาผมจับจ้องวปที่จุดเดียวแล้วคุตู้เก็บนาฬิกาคุ้งพอเนี่ยครับพอก็จะมานั่งคิดงานกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยก็จะมาในห้องนี้ครับส่วนใหญ่เพราะมีสมาธิเนาะใช่ก็าแบบแยกตัวเองออกมาจากทุกคนแล้วก็มาทําห้อง แล้วก็มีของรักรวมอยู่ถ่ากล้องเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วแล้วนี่คือของสะสมอีกอย่างนึงโอ้โหแจ๋วมากก็เห็นคุณค่าของเวลาครับมีครบทุกรุ่นเลยนะครับเป็นพราก็เป็นจ่าพาดทีอะไรเนี่ยมาหมดเลยปาเต้เอพีมาโรเล็กดิฉันอยู่ใช่โอ้โหมากหมดเลยอ่ะก็เรียกว่าเป็นห้องที่รวมแรงบันดาลใจเนาะของข่าวไว้ในไหนพี่โดมมาแล้วเดี๋ยวพอพาไปห้องหนึ่งที่พี่โดมชอบแน่ เดี๋ยวไปเล่นดนตรีนอเหรอครับมีห้องสอบดนตรีด้วยเหรอจริงๆเป็นโซน V.I.P เอาไว้ดูแลแขกพิเศษแค่นั้นะแต่ว่าก็เลยมีคนมาวยมากเลยครับอันนี้เป็นชั้น5แล้วครับพี่โดก็เป็นโซน V.I.P เลยเซียนพี่โดมโอ้ขอบคุณครับเชื่อแล้วครับว่าชอบจริง เป็นความฝันวัยเด็กเลยอันนี้ก็มีกรองชุดมีทุกอย่างเลยก็เวลา V I P มาเนี่ยเราก็จะเชิญมาทางด้านนู้นก็นั่งพูดคุยธุรกิจกันอะไรกันก็นั่งอยู่โซนนี้หรือว่าถ้าเกิดมีทานอาหารด้วยก็มีโต๊ะทานอาหารเล็กๆตรงนี้พวกเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยครับก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าหมดเลยนะนำเข้ามาจากข้างนอก,อนอกครับ เข้ามาข้างในนี่นานยิงทีแต่ก็ได้เลยนะสุดท้ายครับที่เป็นห้องที่ไม่เข้าไม่ได้อเดี๋ยวผมเะเชิญพี่โดมไปไหว้พระด้วยกันครับห้องพระจริงป่ะครับเนี่ยห้องพระจริงครับไม่ได้ซ่อนใครไว้เรียนเชิญเลยครับพี่โดมกลิ่นหอมมาเลยอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญพี่โดมไหว้พระด้วยกันครับ วันนี้ปิดวันได้สวยงามมากสงบร่มเย็นมากขอบคุณคุณพอลมากเลยนะครับที่โชว์ดีไอคอนกรุ๊ปให้ผมได้เห็นนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยเพราะวันนี้โดมาเห็นกับตาตัวเองแล้วว่าโอ้โหเขาแน่นอนจริงๆครบทุกฟังก์ชันจริงๆขอบคุณมากครับคุณพอลขอบคุณครับพี่โดมาเดียวนี้ขอตัวเนาะรุ่นโทรให้คนขับรถเตรียมมารับแล้วเรียบร้อยให้ผมไปส่งดีวังไม่เป็นไรคนขับรถนี่ซีให้ผมดูจากโลเคชั่นแล้วบ้านพี่โดบ้านผมไม่ไกลกันเลย ใกล้มากเลยกับที่นี่ก็ดีอย่างน้อยเราได้รู้จักบ้านได้ครับโอเคขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณมากครับคุณพ่อจะเอาคันไหนไปส่งผมครับเนี่ยนี่จริงๆแล้วไม่ใช่ของพ่อครับนี่ของตัวแทนผมนั่งรถตู้กลับก็ได้นะคุณพ่อเก่งใจเดี๋ยวต้องไปส่งให้ปลอดภัยครับต้องเอาให้ถึงบ้านโอ้นี่จะคันนี้ดีกว่าป๋าสุดๆอ่ะนี่แหละเดี๋ยวเอาคันนี้ไปส่งพี่โดมเฮ้ยทำเป็นเล่นคุณพ่อครับใช่ครับจริงป่ะอันนี้ของพ่อเอง สวยจังเลยครับอันนี้เป็นโสรสลอยรุ่นร,รุ่นดอนตัวนี้ก็เป็นโสมปัจจุบันนี่สัญลักษณ์เขาเลยทาง<ภ>าทฟ้านะฮะแล้วใครจะมาขโมยไม่ได้นะเขาลงด้วยนะจ๊ะนี่ <laughs> เห็นบอกคันนี้ออปชั่นพิเศษภายในจะเป็นสีส้มหมดเลย <laughs> โอ้โหสวยมากครับน้ำเงินส้มนี่เป็นอะไรที่ตัดกันพอดีผมว่าที่สุดแล้วนะอย่ขออนุญาตเปิดประตูลพี่ดมไปส่งนะนโอ้โหกินลมกันหน่อย อย่างนี้เดี๋ยวผมต้องขอแว่นดำใส่หน่อยได้ไหมฮะนี่จะได้ดูไหมหนูจะได้ดูแบบปลาผาได้ไหมมีแว่นดำให้พี่โอด้วยครณอลเลยหนึ่งพี่ดองสวยงามมากมีสีส้มนี่แบบส้มเดียวกับแอมเอสเลยนะฮะใช่ครับอันนี้เป็นออปชั่นด้วยใช่ไหมคุณพองเป็นออปชั่นเลยครับโอ้ต้องสั่งพิเศษเอาโอ้สุดยอดมากโอเคงั้นวันนี้ผมขอบคุณมากคุณพอลใช่ครับงั้นเดี๋ยวไปกันเลยไปกันเลยนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมแหมนั่งโรลส์รอยกลับบ้านเลย